สถานที่จัดงานปีใหม่ของเรานะคะมาถึงแล้ว นาบุญเงิน เรามาถึงแล้วค่ะ สมาชิกเรากำลัง เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ อันนั้นนำทีมหนุนท่านผอ.มาแล้วค่ะ เชิญค่ะเชิญ ไปข้างในเลยค่ะไปข้างในเลยเชิญค่ะ มาแล้วนี่ไปเลยค่ะ ไปเปิดประเดิมเลยนะคะ ไงง่องค่ะไงง่อง โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยเนี่ย
ไปเที่ยวเองไปได้อามากับพ่อ แล้วไปมากับผู้แอร์ก็ไปใช่อ๋อโทรศัพท์หาพี่น้อง
นั่นเอาอีกแล้ว มีแต่คนถาม แอร์บอก พี่น้องแอร์บอกว่าเกิดก่อนแน่แน่นอนในวางนี้ บรรยากาศ
ไอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นอยู่ไหนอ่ะ
นี่ใช้ตัวนี้เลย
โอเค
สำหรับ
อะไร
อาหารเครื่องดื่มเรานะครับเป็นแบบบริการ บุฟเฟ่ต์นะครับบริการตัวเองนะครับ
กินจุกๆไปเลย
กินกันแบบครอบครัวนะครับวันนี้
เครื่องดื่มด้านหลังนะครับใครที่อยากดื่มอะไร
แช่น้ำปลาจ้ะ
ด้านหลังให้เลยนะ
นี่
ปิ้งย่างนะ
อร่อยค่ะ
บอกกี่กิโล
ใครเราอยู่ไหนฮะบอกนู่น
มันแม่นข้าวผัด
บรรยากาศนะคะ
ต่อรองก็เดี๋ยว
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
บอกมันสิกินพักกันรู้หรอเลย
แม่ครับ
รักที่ผ่านไปเขาทำเราได้เหมือนเป็นความฝัน
มาลงทะเบียนบ้างสิ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ แล้วครับ ดูสถานที่นะฮะตอนนี้ ได้บรรยากาศนะครับสวยงามมาก
มาค่ะมาค่ะมาข้าวจี่หอมๆข้าวจี่คาไข่หอมๆนะจ๊ะเข้ากับบรรยากาศวันนี้สวัสดีปีใหม่จ้า
ทดสอบมีคุณครูท่านไหนที่ยังไม่ลงทะเบียนของขวัญบ้างครับ เรียนเชิญ
นี่
หนองน้ำนะครับไปลงทะเบียนที่หนองน้ำนะครับ
อร่อยข้าวจี่
ถ้าเกิดมาช้านะครับไปลงทะเบียนที่หนองน้ำเลยนะครับ มีครูแอ้ไปลงทะเบียนที่
ข้าวจี่
เลยนะครับคุณกาก้านะครับผมแล้วก็ทีมงานวันนี้บอกเลยนะครับว่าประทับใจนะครับประทับใจมากๆเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ครั้งแรกนะครับที่เรามาจัด outdoor นะครับ ก็อยากจะให้คุณครูได้ มีความสุขแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับ ในที่แบบ อบอุ่นนะครับ
ไม่ได้กลับนะคะ
ได้แก่หมายเลขตามขนาดของตัวเองเลยนะครับ 42
ขอบคุณครูเจี๊ยบเจี๊ยบขอบคุณครูปาริชาติค่ะ
เกิน300ดีกว่า คุณแอร์ครับเชิญครับ หมายเลข 32เป็นบอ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  เรียนเชิญครับท่านผอครับ32ของใหญ่นะครับ
โอ้ยตื่นเต้นใช่ โอ้ยตื่นเต้น ก็ยังไม่ใช่
เอาไปแคมปิ้งนะครับชุดโต๊ะเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ500 บาทครับ
โอเคค่ะ ทีนี้พอ จับ พอจับแล้วค่ะ
เริ่มยืนแล้วค่ะเริ่มยืนแล้ว
คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ แต่ก็ยังบ่ดี จนต้องยอมผัวผู้ ต้องเสียใจ บทเรียนจาก
เอามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแถวนี้
เจ็บเสียตายมาแล้วเอ่ยจำ 22
มีค่ะ
หมายเลข8ครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
หมายเลข9ค่ะ9ก็ไม่มีค่ะ
เท่าไหร่นะ
15มีค่ะ โชว์ด้วยเลยก็ดีนะคะว่าได้กี่บาทเพราะว่า
มันจะเรียกยังวะ
33ค่ะ มีค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะเพื่อนเอาอะไรไปแล้วอ่ะ
23ค่ะต่อไปค่ะ
48ค่ะ
ไม่มีค่ะ38ค่ะ38ไม่มีค่ะ
เปิดซองเปิดซอง ได้ไหมน่ะ โอ้100 บาท เราอายุเท่ากัน ลืมไปแล้วเหรอ คอยบอกแล้วว่าคอยบอกไป
มิถุนายนจ้า เอาแถวนะครับเข้าแถวนะครับ
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ครูเจี๊ยบดูให้ด้วยค่ะมิถุนายน
ทำไมเยอะจังเลย
1คุณพลิกายุทธ 5อาทิตยา คนอื่นอยู่ไหนคะคนอื่นที่ไม่มีชื่อเชิญพยาดาก่อนค่ะ มิถุนายนนะคะมิถุนายน อาทิตยาค่ะ สิริพงษ์ กิติพงศ์ค่ะ ณัฐวุฒิค่ะ
เดี๋ยวตอนเป่าเค้กโรงเรียนเป่าเค้กเดทตอนปากเนาะอย่าเป่าเค้ก พันตอนเอาซ่องมาสั่นจังไม่ได้สายเป็นเศร้าเป็น10คนมันเกิดเดือน สายตัวเด้อรอบหน้าในพื้นที่กาเด้อเจ๊งไปเลย
บอกว่ามีอีก2 คนมาค่ะมาค่ะ
ไม่ได้ตัวสอย
ยังเหลือรางวัลอีก โอเคค่ะรับไปเลยค่ะ
จับอีกไหมครับ เอาอีกนะครับ
ยังไม่ได้
เอาอีกค่ะเหลืออยู่นะคะ
โอเคครับผม
ให้พอจับเอ้ยท่านรองด้วยมีไหมคะให้ท่านรองจับ
ท่านรองพฤษภาครับ
ให้ท่านรองจับให้เลยค่ะ
ท่านรองจับรบกวนครับเดือนต่อไปได้แก่
เดือนพฤศจิกา
แกะเลยแกะเลย
พฤศจิกา
ค่ะท่านรองค่ะ
รถใช่ครับ
พฤศจิกาค่ะ
อ๋อเขาเกิดเดือนเดียวกันนี้
ต่อไปได้แก่ ตุลาคม
เรียกเปิด
เชิญครับเดือนตุลาคม
มี4 คนค่ะพี่ลมรัตน์ค่ะ พัชระคณิษฐาเพ็ญพิษ พัชระคณิษฐาเพ็ญพิษค่ะ พี่ลมรัตน์อยู่ไหนคะเอารับไปแล้ว เหลืออีกได้อีกไหมคะ
อีกไหมครับ
จับเลยค่ะ
อีกหนึ่งเดือนครับผม
พฤศจิกาพฤศจิกา
เดือนต่อไปได้แก่เดือนกุมภาพันธ์เอา หาผู้เดียวโดดๆไว้ เฮ้ย เอาสอง
พอค่ะมี4 คนค่ะ ปาริชาติ2ลันทิดาการ3วรารัตน์4รัตน์ค่ะ คนไม่อยู่คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะคนไม่อยู่ไม่ได้นะคะ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมแล้ว
ไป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 
ไปไปไป
โอเคเมียมาจับมาเลยทอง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 
ไปไป
จับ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 ใช้สิทธิ์
มาให้เดี๋ยวหอดคิวมาให้เดี๋ยวหอดคิว
ไปพิธีกรไม่ให้จับท่านลองบอก
มีใครยังไม่ได้จับบ้างคะ
จะได้เบอร์อะไร26 59 51 53 แก้วกาแฟแน่นอน กลับได้แล้วดวงดีมากเลยเจ้าปีนี้น่ะ
มามา65 บาท
ค่อยต้องถูกหวยแน่เลยงวดนี้
เอาบอกโอเค โอเค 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 50น้ำปลา เจ๊อิ่มว่าคุณป้าตะโกน50ได้น้ำปลาบอกว่าไม่ต้องประกาศอยากอายมาสั่น
ก็อยากหัวดิก็อยากหัวดิ
กระเป๋าอเมซอนค่ะ22 22 2ค่ะ22
โอ้ยก็อยากหัวดิ อยากหัวดิ
ท่านผอเชิญค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูนินจาด้วยนะคะ
สิ้นสุดกันที น้องเมียและผัวไม่ไปนาน ก็พอหวานให้ทานละเกินล้นบุญแรง
อะไร กลับค่ะกลับ ขณะนี้เวลา 20 เท่าไหร่ 24 นาฬิกา เออไม่ใช่ 22 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ
รู้เลยค่ะ เสียใจ ขอรับ